Jack ’n Jill ผู้นำผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวภายใต้การดำเนินงานของบริษัท URC ประเทศไทย นำโดยนายฐานะ สุวรรณลักษณ์ รองประธานและผู้จัดการทั่วไปประเทศไทย ลาว และกัมพูชา บริษัท URC ประเทศไทย จำกัด เดินหน้าจัดงานฉลองครบรอบ 30 ปีอย่างยิ่งใหญ่ กับงาน Jack ’n Jill 30 Fun Years ชีวิตมันส์สนุก งานนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข จัดเต็มทุกโมเมนต์แบบ Life is Fun ตามสโลแกนของ Jack ’n Jill พร้อมชวนสองหนุ่มสุดฮอต กลัฟ คณาวุฒิ ในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ฟันโอ และนนน กรภัทร์ ในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ทิวลี่ ร่วมสร้างสีสัน ส่งพลังความสุขแบบ unlimit อีกด้วย
อ๋อครับก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีพิเศษของ Jack and Jill ครบรอบ 30 ปีนะครับเราก็เลยอยากที่จะมาโปรโมทกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ตัวสินค้าใหม่นะครับที่เราได้มานำเสนอรวมถึงกิจกรรมการตลาดนะครับผ่านทั้งแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Fun-O หรือว่า Tivoli นะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับมากมายนะครับก็คือว่าเราจะยึดนะครับอันแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับเราจะต้องมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับเราถึงได้รางวัล FDA มาหรือว่าอย.มา 3 ปีซ้อนนะครับอันที่ 2 ก็คือว่าสินค้าเราเนี่ยจะต้องเข้าถึงผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยคือผู้บริโภคต้องการอะไรเนี่ยทาง Jack and Jill จะนำมาเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือว่า รูปแบบของการตลาดต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการรับผิดชอบในแง่ของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sustainability ซึ่งเราต้องการที่จะ ช่วยนะครับในแง่ของการลดการใช้คาร์บอนให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าการทำ แผงโซล่าซึ่งเราก็ไปติดตามโรงเรียนต่างๆในชุมชนนะครับเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับ
ได้ติดตามบ้างคะ
ครับผมก็แน่ๆก็คือว่าปีนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นปีพิเศษเนี่ยเรามีสินค้าที่ออกมาใหม่เยอะมากนะครับบางตัวเป็นสินค้าที่เราเคยออกมาแล้วในอดีตเราก็เอากลับมานะครับโดยเฉพาะตัวฟันโอ6 บาทแล้วก็ตัวทิวลี่2ชิ้น2 บาทนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังมีแคมเปญต่างๆอีกมากมายนะครับในแต่ละแบรนด์ซึ่งก็ขอให้ติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ
โอ้ดีใจมากเลยครับผมเพราะว่าทาง Fun-O เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบเราคุ้นเคยกันมานานแล้วด้วยครับผมก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทาง Fun-O ครับผม
อย่างเรา
เอาเป็นถ้าเอาแบบที่คิดว่าคนทั่วไปน่าจะชอบด้วยเอาเป็นรสช็อกโกแลตเลยแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรสที่สามารถทานได้กับทุกๆอย่างด้วยคิดว่าทุกคนน่าจะชอบน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทาง Fun-O มากเลยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้ Jack and Jill นะครับผมอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับผมเป็นแบรนด์ขนมที่เป็นบิสกิตอันดับหนึ่งนี้ตลอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ ความพิเศษสำหรับครบรอบ 30 ปีนะครับผมก็ตอนนี้ทางฟันโอนะครับผมก็ได้เอาแคมเปญนะครับ1ซอง6ชิ้นกลับมาแล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามแคมเปญนี้กันด้วยนะครับผม
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับเรียกว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยครับผมแล้ววันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกว่าเหมือนความฝันวัยเด็กบางอย่างได้ถูก complete ครับรู้สึกดีใจครับสนุกมากๆครับผมแล้วก็ตอนอัดอะไรหลายๆอย่างตอนรวมถึงตอนถ่าย TVC เนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับก็ฝากทุกคนไปดูโฆษณาตัวทิวลี่ด้วยครับถ้าตัวผมเองนะครับจะชอบรสช็อกโกแลตครับรส original เลยที่แบบว่าที่ชอบกินสุดๆเลยแต่ก็ทิวลี่ก็ออก product ใหม่มาด้วยนะครับผมก็เป็น ทิวลี่ Twin Jumbo Fruity นะครับก็เผื่อใครยังไม่เคยลองก็ฝากไปลองด้วยครับก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับว่าแคมเปญ2ชิ้น2บาทเนี่ยอร่อยฟิน2ชิ้น2บาทได้กลับมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ของทิวลี่เลยครับ